สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเป็นคนไข้ที่เคยผ่าตัด เพราะว่าข้อเท้าพลิกนะครับผม ดังนั้นผมก็จะหมกมุ่นอยู่แต่กับข้อเท้าพลิกเป็นพิเศษ วันนี้ผมจะมารีวิว วี เทอร์เลนเจล นะครับผม ซึ่งมันก็ขาดไม่ได้เลยเนาะสำหรับนักกีฬาเนี่ยที่ชอบ ปวดกล้ามเนื้อหรือฟกช้ำบ่อย ซึ่งไอ วี เทอร์เลนเจล เนี่ยก็ถ้าหากตามฉลากเลยนะเขาเขียนว่า ใช้บรรเทาอาการปวดและอักเสบของกล้ามเนื้อเอ็นและข้อ ซึ่งตอนนี้ผมปวดคออยู่ ผมก็ชอบ เอามาทาเนาะเนี่ย ซึ่งเนี่ยคุณหมอเขาจ่ายตัวนี้ให้ผมเลย แต่ว่าที่ผมชอบเนี่ย เพราะว่ามันทาแล้วมันเย็นนะครับผม มันทาแล้วเย็นและมันก็ไม่แสบร้อนด้วย ซึ่งผมชอบตรงนี้แหละ ถ้าหากเราเทียบกับฟานิน อันนี้ผมไม่ได้โจมตีฟานินนะ ฟานินอ่ะใช้แล้วแสบมากๆ คือมันแสบเนื้อมาก ถ้าหากทาตรงข้อเท้าหรือว่าแขนนะคงไม่รู้สึกแสบเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างผมอ่ะปวดคอใช่ไหมพอผมใช้ฟานินเนี่ย โหผมแบบทาแล้วแบบเหมือนน้ำร้อนลวกอ่ะเหมือนผมดิ้นเลยอ่ะคือแบบดิ้นเลยแบบโหแสบมากๆแสบร้อนมากๆแต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบความแสบร้อนอย่างนั้นก็ได้นะก็แนะนำฟานินนะครับผมแต่ว่าสำหรับยี่ห้อ วี เทอร์เลนเจล เนี่ย ก็เย็นๆหลังจากบาดเจ็บแล้วก็ทาได้เลย พอใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันสบายขึ้นนะสบายตัวสบายคอขึ้น ก็แนะนำนะครับผมสำหรับคนที่มีอาการปวดหรือบาดเจ็บกล้ามเนื้อก็ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ